โอ้โหช่วงนี้งานเข้ารัวๆเงินเข้ารัวๆเลยนะโอ้โหการเงินเข้ามาเยอะมากเห็นไหมแปดไม้เท้าคือคืออะไรคะเนี่ยคือการงานเข้ามาเยอะมากโอ้โหมีความมั่งคั่งร่ำรวยยิ่งโสดยิ่งเงินเข้าโอ้โหชาวกองนี้บอกเลยว่ายิ่งคุณโสดนะคุณยิ่งรวยมากโอ้โหดูสิเงินเข้าแบบเยอะมากเหรียญทั้งหมดมีสิบเหรียญแต่คุณได้มาทั้งหมดแล้วสิบเหรียญแล้วคุณดูนะนี่คือความเซ็กซี่ความมีออร่าหน้าตาดีของคุณนะคะมีเสน่ห์ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นคนที่มั่งคั่งในตัวเองนะคะเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขกับการอยู่คนเดียวออกแนว introvert ด้วยนะแต่ว่า introvert ของคุณเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคุณดึงดูดเรื่องการเงินเรื่องทรัพย์สินแบบเยอะมากก็ไก่ล้านตัวแล้วคุณเห็นไหมในในเรื่องของการงานแปดไม้เท้านะคะการงานจะเข้ามาแบบรัวๆรัวๆช่วงนี้ออร่าพุ่งกระฉีดเลยนะออร่าพุ่งสูงปี๊ดเออทำให้ศัตรูหมู่มารอะไรที่ไม่ชอบคุณนะมันถึงกับความอิจฉาคุณได้เลยถึงกับแบบว่าโอ้โหเห็นความออร่าความมีงานความมีแสงของคุณเข้ามาเยอะกว่าเขาอ่ะมันซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบโดดเด่นมากๆเนาะทำให้เขาค่อนข้างแบบไม่ค่อยจะ อือหือทำไมชีวิตคุณมันดีกว่าเขาจังเลยแบบเนี้ยมันจะเข้ามาอยู่ในหัวเขา แบบนั้นเลยแต่ว่าต้องบอกเลยว่าชาวกองนี้นะคะโอ้โหมีความเป็น ตัวแม่ตัวมัมเนาะมีความเป็นหาเงินเก่งแล้วเงินเข้ามาแบบเยอะมากแล้วเรื่องของการงานงานเยอะไปไหนเนี่ยเนาะงานเยอะมากโหยิ่งนะยิ่งช่วงนี้เลยนะคุณเห็นไหมมงกุฎการมีดาบนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วคุณเป็นคนที่โอ้ ต้องบอกเลยว่ามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะสามารถดูแลตัวเองได้ดีไม่พอนะแล้วก็ยังมีเรื่องของมงกุฎเห็นไหม แล้วมีความฉลาดนะคะมีความที่รู้เท่าเหลี่ยมเท่า เท่าคนน่ะรู้ทุกอย่างโหรู้จริงๆแล้วก็รู้จริงด้วยแต่เป็นคนที่ไม่ชอบพูดไม่ชอบโอ้อวดนะบางครั้งน่ะคุณรู้หมดเลยคนที่เข้ามาเขาเป็นยังไงบ้างคนคนนี้นะคะที่อวดร่ำอวดรวยหรืออวดความรู้อวดการงานอะไรที่เขาอวดอยู่อะคุณรู้ว่ามันไม่ได้แบบนั้นฉันเจออะไรเยอะกว่านี้แต่คุณไม่พูดคุณปล่อยให้เขาพูดพร่ำเพรื่อไปแต่ว่าให้ดูนี่การกระทำดูผลงานของคุณเป็นหลักค่ะว่าใครเหนือกว่าใครแล้วช่วงเวลานี้หากคุณมีศัตรูหมู่มารคู่แข่งคุณเอาชนะพวกเขาได้อย่างราบคาบเพราะว่าคุณคือราชินีแล้วราชินีที่ถือดาบอ่ะ มีอาวุธที่แน่นหนาสามารถฟาดฟันได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเยอะบางคนนะคะมีอำนาจบารมีในตัวเองเลยจนทำให้ศัตรูหมู่มารทำอะไรคุณไม่ได้นะคะหากเขาพยายามทำอะไรก็อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยแพ้ภัยตัวเขาเองก็เป็นได้เนาะแล้ว Hermit โอ้โหเห็นไหมนี่คือความสร้างราก คือรากมีความงอกงามมีความมั่นคงงานเกิดความมั่นคงอาชีพการงานของคุณเกิดความมั่นคง เป็นอะไรนะเป็นงานที่แบบว่าตอบโจทย์ในเรื่องของอำนาจบารมีแล้วคุณเห็นไหมนี่คือ แบบเยอะมากการเงินเข้ามาสะพรั่งเนาะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะชีวิตคุณดีมากในเรื่องของการเงินการงานการมีอำนาจวาสนาบารมีเนาะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับคำทำนายที่ดีกันไปได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วแม่หมอจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวสายมูด้วยกันกับแม่หมอจำนวนสองวันหนึ่งคืน วันแรกแม่หมอจะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวที่วัดเขาโลวัดพ่อแก่พันล้าน เพราะว่ามีความเชื่อว่าวัดนี้ใครได้ไปขอพร ขอเรื่องการเงินในเรื่องของการงาน แม้กระทั่งเรื่องเนื้อคู่ ต่างทำให้เป็นที่ฮือฮาของคนภาคใต้กันเยอะมากณตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ใครขอพรอะไรคือขอได้ทุกอย่างตามที่ขอเป๊ะนะคะ เหมือนนายกอำเภอเวียงสาตอนนี้เกก่อนที่เกจะได้เป็นนายกนะ เพราะแกบอกว่าแกไปขอพรไปบนบานศาลกล่าวที่วัดแห่งนี้ แล้วปรากฏว่าหลวงพ่อว่า แกบอกว่าข้าพเจ้าวันนี้มาขอพรให้ข้าให้ให้ลูกอ่ะได้เป็นนายก สรุปคือหลวงพ่อว่าไปใส่ชุดรอเลย โยมได้อย่างแน่นอน แล้วหลังจากที่แกมีการเลือกตั้งแกได้นายกจริงๆด้วยค่ะ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องของนายกคนเดียวค่ะ มีเรื่องราวของคนมากมายที่ไปวัดนี้กลับมาถูกหวยกันเยอะมากๆ แล้วก็มีใครหลายคนนะคะ นอกจากถูกหวยแล้วยังเจอเนื้อคู่คู่บุญคู่บารมีที่วัดนี้แห่งนี้อีกด้วยค่ะ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ความขลังในวัดเขาโลวัดพ่อแก่พันล้านแม่หมออยากให้ทุกคนนะคะ ไปด้วยกันกับแม่หมอไปเจอความศักดิ์สิทธิ์ไปขอพรไปขอโชคขอลาภไปขอเรื่องที่เราอยากให้มันสำเร็จ สิ่งต่างๆที่เราต้องการมันสำเร็จขอพรที่ไหนไม่เคยเป็นจริงเลยมาขอพรที่นี่ด้วยกันกับแม่หมอ เพราะฉะนั้นหนึ่งวันเต็มๆนะคะ ตอนเช้าแม่หมอจะพาทุกคนนะคะ ไปครอบเศียรรับครูมาอยู่กับเราแล้วก็ให้จุดธูปขอพรนะคะ ขอเรื่องราวต่างๆที่เราต้องการจะขอ จากนั้นต่อด้วยพิธีกรรมอาบน้ำจันเย็นเสน่ห์เรงครูกับแม่หมอต่อเลย เพราะว่าน้ำจันเย็นเสน่ห์เรงครูกับแม่หมอแม่หมอมีความตั้งใจมาก มีความเชื่อว่าล้างสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต แล้วยังเป็นการเสริมเสน่ห์เมตตานะคะ ไปในตัวด้วยพุทธคุณหลักของน้ำจันเสน่ห์เนาะทำพิธีกรรมในคืนพระจันทร์เต็มดวง แล้วเอามาให้เราอาบในตอนเช้าตอนที่เราอยู่ด้วยวัดที่นี่ด้วยกัน เพราะพิธีกรรมนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆอยากให้ทุกคนได้ลองนะ กลับไปบ้านคุณมีเสน่ห์เมตตาเป็นที่รักของทุกคนอย่างแน่นอนแล้ว กลับไปดีอีกอ่ะ เพราะว่าคุณจะอาจจะได้ขอพรและได้พรตามที่คุณหวังเนาะ เพราะฉะนั้นวัดนี้ศักดิ์สิทธิ์มากๆหนึ่งวันเต็มๆแม่หมอจะพาทุกคนไปอยู่ที่วัดเขาโล แล้วนี่คือเสียงจากชาวบ้านค่ะ ที่เขาไปวัดเขาโลมาแล้ว
เนี่ยหลังจากไปวัดเข้าโลใช่ไหมเราซึ่งเอาทีนี้มันเพื่อก็มีคนหลายคนศรัทธาเพราะวัดนี้
เขาไปบุญไหว้ว่าเขาเป็นนายกตกลงเขาได้เป็นจริง
อืม
อะไรที่เขากลับไปไหว้อะที่แกว่าเนี่ยคุณไปคอยใส่จุดได้เลยทั้งวันอันนั้นก็ก็ได้ใส่จุดตาทุกวัน
เออวันอะไรนู่นไปกับมันกันอ่ะนะ
อืมสี่ปีเต็มเนี่ย
แกเกิดความศรัทธาเนาะไปถึง
อ๋อตั้งแต่เพื่อว่านั่นเลยเอ๊ะ
ไม่ก็ต้องทัดตาถ้าไม่ทัดตาก็ไม่ไป
ตั้งแต่เลยเอ๊ะ
เออเพราะว่าข้อเรื่องใดไม่ทุกอย่าง
ก็ตึงได้ตันตีเลยอันนี้
เออเพราะว่าก็ทัดตาอยู่แล้ว
เป็นนายกปีเล็กเลยแกก็ตึงได้ตันตีแกว่าไปได้จุดคอยไว้เลยโยมทั้งวะ เอาเมื่อนี้
ก็รัตตาถึงเมื่อไรนี่ก็เมื่อแหละ
อืมอืม ตั้งแต่ปีไอ้เจนนี่ไปมาแล้วทุกเบอร์
ไอเรื่องเนียน มันก็รัตตากลับมามันทุกเบอร์วุ่นเบอร์รถมันออกวุ่นทุกกลางเลยเลยถึงก็ทุกเบอร์ใหญ่กัน
เออเนี่ยหนูก็เลยแบบอยากพาทุกคนไปวัดนี้เพราะวัดนี้หนูเกิดความศรัทธาจริงพอเราฟันเน้นกันเราก็นี่ไปกัน
นี่หมูเราไม่เคยได้ทุกเทียแต่เขาวันทุกกัน ซึ่งงั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ได้ตีนะแต่ว่า
ถ้าไหนน้ำไปกับทุกทุกเบอร์ไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้ำจ้า
เออมันกลับมาทุกเบอร์หุ้นยี่สิบสวัสดิ์
ไอ้น้ำกลาง
เออพอคนไปยัง
สามเก้ายี่สิบ
บนเลยเขาหลักเพ
มันจับไม้เล็กบัดอะ
ทุกเบอร์กันมาก
ไอ้ข้างกลาง
แล้วใครที่อยู่บริเวณใกล้ๆจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชที่อยู่ใกล้ๆบริเวณเอ่อวัดเขาโลเนาะต้องการที่จะเข้าร่วมพิธีกรรมอาบน้ำจันทร์เสน่ห์แรงครูกับแม่หมอก็ได้เหมือนกันอยู่ที่คนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ส่วนใครที่ต้องการไปเที่ยวแม่หมอสองวันหนึ่งคืนเต็มๆเลยอยู่ที่คนละ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทราคานี้รวมที่พักค่าอาหารค่าพิธีกรรมต่างๆไม่มีค่าอื่นเพิ่มเพราะฉะนั้นถูกและดีมากอยากทุกคนเข้ามาร่วมพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์นี้กับแม่หมอในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะมากๆรับรองคุณจะได้รับข่าวสารรับเรื่องราวดีๆอย่างแน่นอนแล้วจุดนัดพบของเราก็คือจะแม่หมอจะไปรับทุกคนที่สนามบินสุราษฎร์ธานีนะคะนั่นคือจุดนัดพบในตอนเช้า นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจก็สามารถจับจองที่นั่งนะคะโอนจองคิวนะคะจองที่นั่งได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วเราจะได้รับความความปังความมั่งมีสีสุขการขอพรและเป็นจริงกับแม่หมอไปด้วยกันค่ะ